เออหาดใหญ่ เช้าวันนี้ท่านผู้ชม ขอความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงาน โดยเทศบาลนครหาดใหญ่ขอความช่วยเหลือ ประเทศเรามาถึงจุดที่เทศบาลคือองค์กรท้องถิ่น ได้ขอความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานเป็นข้อความขึ้นมาสิ เทศกาลนครบัตรเทศบาลนครหาดใหญ่ ขอความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงาน เร่งช่วยเหลือประชาชนเขตสามกับเขตสี่ด่วนของหาดใหญ่ มีเด็กคนชราติดอยู่บนหลังคาจำนวนมาก ย้ำกับท่านผู้ชมว่านี่เป็นระลอกใหม่แล้ว ไม่ใช่ระลอกเดิมที่เข้าเที่ยงคืนวันศุกร์แล้ว นี่ระลอกใหม่เข้ามาตอนตีสี่ที่ผ่านมา เห็นไหม ประเทศไทยเดินทางมาถึงจุดที่เทศบาล ขอความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานแล้ว ทั้งที่เขาก็เป็นหน่วยงานด้วยกัน เร่งช่วยประชาชนเขตสามเขตสี่ด่วนเลย มีเด็กคนชรา ติดอยู่บนหลังคาจำนวนมาก ผู้ใช้เฟซบุ๊กคนหนึ่ง โพสต์ภาพนี้แล้วบอกขอความช่วยเหลือด่วนครับ หลังจากคลิปนี้ขาดการติดต่อ คือติดอยู่ตั้งแต่ตีสาม นี่ อ่าแล้วพยายามจะบอกว่าช่วยติดต่อพี่กันจอมพลัง ให้หน่อย ขณะที่คุณบิว คุณบิวอัปเดตบางศาลาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา คนอยู่บนหลังคา ย้ำท่านผู้ชมว่ารอบใหม่ น้ำจากสะเดา บวกกับน้ำจากนาหม่อมเดิมแล้วฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ดูเถอะ เนี่ย คนวิชิตกำเนิดดี โพสต์คลิปบ้านกำลังถูกน้ำท่วมจมมิดบ้านทั้งหลังเหลือแค่หลังคา แล้วก็บอกว่าใครก็ได้ช่วยน้องพี่ที ช่วยทีเถอะ น้ำจะถึงหลังคาแล้ว แล้วก็พยายามจะส่งต่อให้ถึงคุณกันจอมพลังกลัวน้ำจะขึ้นสูงกว่านี้ แต่นี้เป็นที่อำเภอเทพานะครับ อำเภอเทพา หมู่ ห้าตำบลลำไพร อาเช้านี้เหมือนกันหกโมงครึ่งที่ผ่านมา น้ำเข้าท่วมในย่านสถานีหาดใหญ่ ซึ่งจุดนี้เป็นที่ตั้งของสถานีชุมทางหาดใหญ่ของรถไฟ ไหนรถไฟอ่ะภาพผิดไหม ไหนรถไฟรางอ่ะ รางอยู่ไหน อ๋อสถานีจริงๆรถไฟเขาไม่ใช้รางแล้วเหรอ
อนุญาตก่อนแล้วนะ
มาแบบเรือเหรอ
วี อาร์ วี ด้วย โอ ทู ไฟ โอ ยู จี ศึกษาดีครับ เอ็กซ์ เอส เอ็ม สแตนบาย
นี่ฮะเฮ้ย พูดเล่น ไม่ใช่พูดเล่นประชดเออเอาภาพนี้มา ภาพเคลื่อนไหว อ่ะไปดูแดน่าหาดใหญ่เจ็ดโมงที่ผ่านมารู้จักแดน่าใช่ไหม
รถเนี่ยมันเข้าไปได้ไม่สะดวก
เขายัง ไปสามสี่สี่นะครับช่วงน้ำท่วมแล้วก็สถานีอะไรต่างๆก็ยังหนักนะครับเพราะว่าการ
อืม
จุดที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันเข้าไปได้ไม่สะดวก
นี่คือเช้านี้นะครับเจ็ดโมงเช้า
เขายัง
หลังโรงพักหาดใหญ่ไปดูซิเมื่อเช้าไปยังไง หลังโรงพัก
อ่าตรงนี้โรงพักหาดใหญ่นะครับพี่หน้าโรงพักหาดใหญ่ทางขึ้นมากิมหยงครับพี่
หนีขึ้นไปอยู่บนชั้นสองแล้ว ใกล้ถึงมิเตอร์เสาไฟแล้วเนี่ย
ทางไปตลาดสด ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะน้ำขึ้นเยอะเลยครับพี่
มีความเป็นกังวลเพราะยังไม่มีการตัดไฟ
ดูจากเสาไฟนี้นะพี่ คือผมไลฟ์มา เกือบเกือบสองชั่วโมงแล้วอะพี่ ตอนนี้ก็ไอมิเตอร์ตรงนี้อะพี่ เกือบแล้วนะพี่นะ
โอ้โห
ยอสอะยอสอก็ไม่เหลือครับพี่ จากแยกคลองหวะไปสนามบินผ่านได้ไหมครับ น่าจะผ่านได้นะพี่นะแต่บางจุดผมว่าน้ำน้ำน่าจะยังมีขังอยู่ ฝั่งยอสอต้องอีกไหมครับ
อืม
ยอสอนามบินเหรอพี่หรือว่าหาดใหญ่ในครับ สามสิบเมตรเอวฉือฉางเอวเช้านี้ใช่ครับพี่เช้านี้โอ้โหย
อ่ะท่านผู้ชมไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจเลย ตำรวจยังช่วยตัวเองไม่ได้
หน้าบ้านผมนี่ก็
โรงพักท่วมฮะเพราะเป็นที่ต่ำ
ไม่เอวแล้วพี่คอเลยครับ คอคนเลยครับพี่ น้ำลดหรือเพิ่มครับน้ำเพิ่มเลยครับพี่
อ่ะ น้ำเพิ่มไงเช้านี้
เขาไม่ตัดไฟหรือก็ใช่ครับพี่เนี่ย
อ่ะดูกันต่อ
ผมก็รอเขามาตัดไฟอยู่นะพี่นะ
คุณบูมพราวุธ ตีสี่ครึ่งเมื่อเช้าบ้านอยู่จันวิโรจน์หาดใหญ่ ข้าวของลอยเกลื่อนเลย อ่าเพลงเอาเสียงลงให้ใส่เพลงเศร้าของเรานี่แหละ เพลงเศร้าอ่ะ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบ และตอนนี้ขอความช่วยเหลือการเกิดขึ้นระลอกใหม่แล้ว หลังจากระลอกแรกตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่น้ำเข้าโจมตีหาดใหญ่ เมื่อเช้านี้ คุณเกียรติศักดิ์ บอกว่าตัวเองกับคนในครอบครัวและคนในหมู่บ้านพฤกษาวิวสาม ที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลายังติดอยู่ ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยระดับน้ำเท่าอก น้ำเท่าอกเด็กเล็กคนชราผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยฟอกไตเป็นจำนวนมาก นี่หมู่บ้านใหญ่ขึ้นชื่อว่าพฤกษานี่เป็นว่าหมู่บ้านใหญ่ พฤกษาวิว สาม ที่บ้านพรุ อ่ะ อัปเดตครับตัวชม เอาของเมื่อวานนี้ข้ามไปแล้วนะ อ่าไม่อยากจะข้ามจุดหนึ่ง น้ำท่วมรอบนี้คนเสียชีวิตเยอะนะเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เนี่ย นครศรีธรรมราช เพิ่งระลอกแรกตายเป็นศพที่เจ็ด เมื่อวานนี้หกโมงเย็นที่ร่อนพิบูล วันก่อนก็ที่ชะอวดที่ไฟดูดเสียชีวิตหนึ่ง บาดเจ็บอีกตั้งเจ็ดคน อันนี้ร่อนพิบูล จมน้ำเสียชีวิตในสวนปาล์มที่ร่อนพิบูล คุณเปรมอายุเจ็ดสิบเอ็ด ก่อนเกิดเหตุคุณเปรมคุณลุงเจ็ดสิบเอ็ดบอกกับญาติจะไปดักไซจับปลาในสวนปาล์มน้ำมันเพราะน้ำท่วมจะปรีปลาเยอะแล้วหายไป ญาติออกตามหากระทั่งพบเป็นศพจมน้ำ ในเปรมเป็นศพที่เจ็ดของนครศรีธรรมราช ที่ผ่านมา จมน้ำเสียชีวิตมาก่อนหน้านี้หกรายคือชะอวดสอง อำเภอชะอวด ท่าศาลาหนึ่ง ทุ่งสงหนึ่ง สีชนหนึ่งหัวไซหนึ่ง ที่พูดทั้งหมดคืออำเภอนะฮะ อำเภอชะอวดสองอำเภอท่าศาลาหนึ่งอำเภอทุ่งสงหนึ่งอำเภอสีชนหนึ่งอำเภอหัวไซอีกหนึ่ง ขณะที่ไปดู เก็บตกกัน น้ำป่าหลากทะลักลงถนน เป็นกรณีที่ เมืองยะลา ยะลา หาดใหญ่จะลงไปทางใต้เนี่ย ไปยะลาก็จะใช้เส้นนี้แหละท่านผู้ชม มุ่งหน้าจะไปถึงปัตตานีก่อนโคกโพแล้วไปยะลา
ใครที่อยู
เจ้าหน้าที่ได้ประกาศ
่รามันจะเข้ายะลานะครับ
เกิดน้ำป่าจากเทือกเขา
ถ้ามีรถสูงก็
ไหลเชี่ยวบนถนนบ้านจือนือแรที่เมืองยะลา
ไปได้นะครับถ้ารถต่ำก็
ระดับน้ำเพิ่มสูงแรงจนบางช่วงถูกน้ำปกคลุมเต็มพื้นที่
ไม่แนะนำนะครับ มอเตอร์ไซค์นี่ผ่านไม่ได้นะ
ฝนตกหนักตลอดเวลาด้วย จริงๆถ้านับจริงๆเนี่ย ปัตตานียะลา นราธิวาสฝนไม่น้อยกว่าสงขลานะครับ อืมอ้าวเก็บประเด็นต่อไปประเด็นต่อมายังติดใจเรื่องคุกอยู่ เอาให้ครบถ้วนอ้าวมาแผนผัง อืม อ้าว เอาน้ำก่อนก็ได้เอา ตามใจเลยจะให้พูดเรื่องน้ำใช่ไหม ฮะ ท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ เอาอีกอันหนึ่งดีกว่าง่ายกว่า อีกอันหนึ่ง นี่ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ วันศุกร์ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด ฝนตกหนักในพื้นที่เนี่ย ตั้งแต่วันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด รวมสามวัน มากกว่าเก้าร้อยมิลลิเมตร ในยี่สิบสี่ชั่วโมงหนักสุดคือเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว สามร้อยห้าสิบประมาณ ซึ่งเป็นฝนซึ่งกรมชลประทาน อ่าไม่ใช่ใช่ใช่ไหม ศูนย์จัดการน้ำอัจฉริยะของกรมชลบอกเป็นฝนหนักในรอบสามร้อยปี อ่าตามนั้นแต่ผมสงสัยว่าสามร้อยปีนี้จดเอาไว้เหรอ เอาไปว่าฝนหนักในรอบสามร้อยปี ก็แปลว่าอะไรตะกี้สิ แปลว่าอะไร แปลว่าปริมาณฝนมากจริงๆ ตะกี้ไง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มันตกยอมเนี่ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เกิดน้ำท่วมวันที่ยี่สิบเอ็ด กลางดึก แล้วก็วิกฤตการณ์เริ่มตั้งแต่วันนั้นหาดใหญ่วิปโยค อ่าซึ่งส่วนใหญ่ อ่าอย่างที่วันก่อนท่านผู้ว่าบอกอะ ที่ผ่านมา เวลาน้ำท่วมหาดใหญ่มันมักจะมาจากสะเดา มันมีเวลารอ คือถ้าท่วมสะเดา ระดับน้ำที่สะเดาเนี่ยมันจะรู้ หาดใหญ่มีเวลาอพยพ แต่รอบนี้ ตั้งแต่วันสัปดาห์ที่แล้วมันไม่ใช่สะเดา มันเป็นฝนตกบนหัวคือหาดใหญ่ ฝนตกบนเทือกเขาคอหงซึ่งมาจากที่นาหม่อม แถวนี้แล้วก็นาทวีด้วยเนี่ยแถวนี้จะนะแถวนี้ น้ำจากเทือกเขา มันก็ลงมาสู่คลองหวะ คลองหวะ เข้ามาบรรจบกับคลองอุตภเปาอยู่ดีนั่นแหละ ขณะเดียวกัน นครศรีธรรมราช ฝนก็ตกบนเทือกเขานคร ก็น้ำมาตามคลองต่ำ เห็นไหม ก็มุ่งหน้าเข้าสู่หาดใหญ่ เพราะฉะนั้น หนักสุดก็คือฝนตกแช่แช่สามวัน และยังตกต่อเนื่องอีกเสาร์อาทิตย์ สามวันเนี่ยที่ทำให้ทะลักท่วมหาดใหญ่คืนวันศุกร์ หนักสุดก็คือฝนตกแช่ ไม่หยุดเลยอ่ะ สอง เทือกเขาเขาคอหง น้ำมันหลากมาตามคลองหวะ เนี่ย นี่ฮะ สาม คลองต่ำ กรมชลประทานวันก่อนบอกตัวเลขว่าทุกคลอง มันจะมีคลองย่อยลงไปอีกเนี่ย เกินกว่าปริมาณลำน้ำทั้งหมด มันก็บวกเข้ามาแต่หลักๆคือฝนจอม คอหง เทือกเขาหลวง และล่าสุด วันอาทิตย์ น้ำท่วมหนักที่อำเภอสะเดา คนหาดใหญ่จะรู้ ฝนตกในตัวสะเดา บวกกับน้ำจากเทือกเขาสันกาลาคีรี อาสะเดาเมื่อวานนี้วิกฤตแล้ว หกตำบล กลางดึกที่ผ่านมาเกิดน้ำท่วมใหญ่อย่างที่นำเสนอภาพนั่นแหละ และ หัวน้ำ มาถึงหาดใหญ่เมื่อคืนนี้ ประมาณสักตีสอง Cell Broadcast ออกเตือนหาดใหญ่ตอน ตีสามสามสิบสองนาทีว่าเติดเติด เตรียมอพยพรอบสอง ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป เป็นการเตือนซึ่งผมเพิ่งเห็นครั้งแรก ที่ผ่านมาก็คือเตรียม เดี๋ยวจะมี แต่เมื่อคืนตอนตีสามครึ่งอ่ะขึ้นมา นี่ไง เห็นไหม ตีสามสามสิบสองนาที ปริมาณน้ำคลองอุตภเปาจากพื้นที่เหนือน้ำที่ประตูน้ำหน้าควรไหลลงมาเพิ่ม ทำให้ระดับน้ำท่วมในเทศบาลนครหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณห้าสิบเซน เริ่มส่งผลกระทบตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป คือเป็นการเตือนบอกเกิดแล้ว นั่นคือหัวน้ำเท่านั้นเอง หัวน้ำ ก็จะมุ่งหน้าหาดใหญ่ นี่ฮะ เราจะเห็นทั้งหมดเนี่ยดูนะ อ่าละลอกล่าสุดซึ่งแปลว่าที่กำหนดเดิมว่าพรุ่งนี้ยี่สิบห้าจะค่อยๆดีขึ้นมันไม่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ดีขึ้นแน่เพราะเดิมฝนยังตกแต่หนักกว่าคือน้ำจากสะเดา พรุ่งนี้ไงก็จะไม่ดีขึ้น อาโรงครัวต้องพร้อมอาหารสำเร็จต้องมี ด่วนเลยนี่ฮะ อาการระบายน้ำเมื่อก่อนเนี่ยจะมีเฉพาะคลองอุตภเปาทั้งหมดเลยเนี่ยคือคลองอุตภเปา เส้นเนี่ยมาจากสะเดาเลย มันจะมีความคดเคี้ยว ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีโครงการพระราชดำริ เรียกว่าคลองระบายน้ำเป็นคลองขุด คลองระบายน้ำรอหนึ่ง ซึ่ง จะช่วยในการผันน้ำ จากหาดใหญ่ เดิมมีแค่คลองอุตภเปาเดิม ก็ให้มีคลองรอหนึ่ง พระราชดำริ ปัญหาคือ ทะเลสาบสงขลา น้ำหนุน ระบายออกทะเลยาก อย่างที่ทราบกันเนี่ย อันนี้คือสถานการณ์วิกฤตของอำเภอหาดใหญ่ซึ่งผมใช้คำว่า หาดใหญ่วิปโยครอบสอง อ่าเดี๋ยวตามกันดูท่านผู้ชมฮะ มันโทษฝนสามร้อยปี ไม่เขาเขาบอกอย่างนี้ ศูนย์บริหารจัดการน้ำอัจฉริยะกรมชล เป็นประวัติศาสตร์รอบสามร้อยปี เราก็เพียงแต่สงสัย เมื่อปี สองสอง หกแปด สองพุทธศักราชสองพันสองร้อยหกสิบแปด ขณะนั้นจดบันทึกแล้วเหรอ มิลลิเมตรอะ สามร้อยปีก่อน กรมชลประทานช่วยอ้างอิงให้ผมหน่อยสิ เอาสมัยนั้นกรุงเทพยังไม่เกิดเลยนะ สมัยปลายรัชสมัยกรุงศรีอยุธยานะ ฮะ ใช่ไหม สามร้อยปีอะ ก็เลยมีความแปลกใจนิดหน่อย เหมือนหยกดึงสมัยหนึ่ง เวลานึกอะไรไม่ออกเดี๋ยวท่านผู้ชมด้วยความเคารพนะท่านมหาจำลอง อาสมัยหนึ่งน้ำท่วมกรุงเทพหนักเลย พลตรีจำลองผู้ว่ากทมในสมัยนั้นบอกโอ้ใครก็ไม่อยู่หรอกฝนพันปี เกิดคำถามทันที เมื่อพันปีก่อนเคยมีการจดสถิติเหรอ รอบนี้หาดใหญ่ฝนสามร้อยปี <laughs> ไหน อ้าว อาขณะนี้ เดี๋ยวผมรอดูที่หาดใหญ่ว่าเป็นยังไง มีล่าสุดไหม คือตอนนี้นะ อพยพ คือวันก่อนเนี่ยวันที่เกิดเหตุคืนวันศุกร์ คือ ชาวบ้านก็โกรธมากเลยที่บอกว่า มีการตั้งจุดให้มารับอาหาร มารับอาหาร ปัญหาคือเขาติดอยู่ข้างในเขาจะออกมาได้ยังไง เรือก็โคตรน้อยเลยอันนี้พูดกันตรงๆเถอะ ในน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นปรากฏการณ์ที่เรือน้อยมาก ถ้าเทียบกับพื้นที่อื่น ไหน นั่นไง นายกสงสัยดูข่าว นายกรัฐมนตรีเอาวันนี้ไปพระสมเจดีย์เหรอ กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่สงขลาซึ่งคาดว่าจะมีมวลน้ำจากสะเดาเข้ามาเติม นี่ไง ท่านนายกต้องถามเมื่อวานนี้ที่รายงานท่านน่ะ ที่บอกว่าจะคลี่คลายลงแล้ว เอาเมื่อวานนี้คาดไม่ถึงหรือไม่บอกนายก ว่าน้ำจากสะเดามาแล้ว เพราะมันตกหนักแล้วมันท่วมสะเดาตั้งแต่เมื่อวาน ท่านนายกบอก คาดว่าจะมีมวลน้ำจากสะเดาเข้ามาเติม ตอนนี้ระดมทุกหน่วยงานในพื้นที่แล้วคือเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์เครื่องปั๊มน้ำเครื่องผลักดันน้ำเครื่องปั่นไฟ ไฟฟ้าภูมิภาคจัดเครื่องปั่นไฟไปยังพื้นที่ศูนย์อพยพทั้งห้าจุด คาดว่าจะแผนจัดการได้ให้เข้าสู่ภาวะปกติภายในสัปดาห์นี้ยืนยัน ตอนนี้ฝนมาก แล้วย้ำว่ามีน้ำเติมมาจากสะเดาอย่างที่บอกไปเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาในรายการเรื่องเล่าเช้านี้เป็นน้ำหลาก แต่การระบายก็ยังดำเนินอยู่ อำเภอหาดใหญ่มีคลองรอหนึ่งระบายน้ำระบายเต็มที่แต่กรมชลเขายอมรับว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มันระบายไม่ทัน ขณะนี้ปริมาณน้ำฝนรวมถึงน้ำหลากจะลงไปสามจุดชายแดนภาคใต้ รัฐบาลผนึกกำลังช่วยเหลือ เรื่องมีเสียงไหมเปิดฟังไปดีกว่า เดี๋ยวจะได้เตรียมแขกแล้ว
ท่านนายกเรื่องน้ำท่วมสะเดานิดนึงนะท่าน น้ำสะเดามาเติมในพื้นที่สงขลาตอนนี้ รัฐบาลเราดำเนินการอย่างไรบ้าง
ก็ตอนนี้การระดมความช่วยเหลือนะครับทุกหน่วยงาน ก็ได้อยู่ในพื้นที่เรียบร้อยนะครับ เครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ นะครับปั๊มน้ำเครื่องผลักดันน้ำตลอดจนเครื่องปั่นไฟก็อยู่ในพื้นที่ การไฟฟ้าภูมิภาค
เออนี่ฮะ คือตอนนี้เนี่ย ท่านนายกบอกปรับปรุงเรื่องอาหารเพราะน้ำท่วมเยอะไฟดับประกอบอาหารไม่ได้ คนที่ติดในอาคารต้องเร่งทำอาหารจากรอบนอกไปแจกจ่าย ซึ่งช่วงสองสามวันแรกมีคนไม่รับอาหาร แต่ท่านนายกบอกวันนี้เป็นต้นไปผู้ว่าสงขลายืนยันว่าจะช่วยเหลือได้ระดมเต็มที่แล้ว นี่เป็นครั้งแรกนายกยอมรับเห็นไหม คือคืนวันศุกร์วันเสาร์จนถึงเมื่อวาน จำนวนมากไม่ได้อาหารน่ะ คือเขาหิวไง อืมสะเดาฝนยังไม่หยุดใช่ครับสะเดาฝนยังไม่หยุด ดูพยากรณ์ก็รู้แล้วฝนจะตกหนักมากขึ้นมาบอกว่าน้ำลดนี่ไม่สมเหตุสมผลว่าใคร อืม อ้าว เอ่อพิยุทธ์อ่านคนเดียวใช่ฮะเดี๋ยวมีแขกแล้ว คือผมตัดสินใจแล้ว อาจจะให้แขกฟังคู่แข่งเลย เรื่องการเมืองฟังผมเล่าเข้าใจใช่ไหม เออแป๊บหนึ่งนะขอเก็บเรื่องน้ำท่วมให้ครบสักหน่อย นี่ไง อาประชาธิปัตย์สส สงขลา ศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง อาคงเป็นอะไรกับคุณเดชอิศนะ อดีตเลขาประชาธิปัตย์อะ เรียกร้องให้นายกเร่งช่วยเหลือประชาชนในหลายพื้นที่บอกท่านนายกครับ รักประชาชนจริง ต้องทำตอนนี้คือช่วยเขาเร็วที่สุด หน้าที่ทำอาหารปล่อยให้เป็นของแม่ครัวอ้าว ท่านควรสั่งการหน่วยงานต่างๆส่งเรือรถใหญ่มาอพยพและแจกน้ำแจกข้าวแจกน้ำสั่งเลยครับ กระจายไปให้แต่ละเทศบาลเท่าไหร่ ศักดิ์สิทธิ์บอกอยู่ในพื้นที่มาสี่วันเห็นแต่รถเรืออาสาสมัครมูลนิธิที่มาช่วยเหลือคน ท่านมหาดไทยมา มาหาดใหญ่สองวัน หน่วยราชการต้องไปรอรับท่าน รถใหญ่ไปเป็นขบวนเรือขนไปหมดเพื่อไปรองรับคณะนายก ในพื้นที่หาก็ไม่ได้เลย ตอนนี้ขอมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลย ฮะ อะไร เป็นลูกของคุณเดชอิศไง เดชอิศสงสัยจะไปอยู่กล้าทำใช่ไหม ถามคุณธรรมนัสหรือยัง มาต่อว่านายกเนี่ย ท่านผู้ว่ามาเยียวยาแน่ เก้าพัน ผลว่าเรื่องนี้มาพูดอยู่ได้ เก้าพัน เอาไว้ก่อน ชาวบ้านบางคนจะตายอยู่แล้ว เขาอยากอพยพจากบ้านไม่กินข้าวมาสี่วันขอเถอะครับ ทุกนาทีตอนนี้มีความหมายกับทุกคน ศักดิ์สิทธิ์ขาวทองลูกของคุณเดชอิศ มีความดุเดือด ท่านนายกครับ รักประชาชนจริง หน้าที่ทำอาหารปล่อยเป็นเรื่องของแม่ครัวเมื่อวานนี้ไปผัดมาม่า กับทำไข่เจียวอ่ะ ท่านควรสั่งการให้หน่วยงานต่างๆส่งรถใหญ่มาส่งเรือมา มาจะอพยพคนแล้วมาแจกข้าวแจกน้ำ กระจายไปเลยแต่ละเทศบาลแจกไปเท่าไหร่ อยู่มาสี่วันเห็นแต่รถเรืออาสาสมัครมูลนิธิ พอรถของทางการท่านมาหาดใหญ่ไปสองวัน หน่วยราชการต้องไปรอรับท่าน รถใหญ่ไปเป็นขบวนเรือขนกันไปหมดเพื่อไปรองรับคณะนายกรัฐมนตรี ในพื้นที่หารถใหญ่หาเรือไม่ได้เลย ตอนนี้ขอมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเอาละสิ ไปดูภาพนายกขึ้นรถยกสูงสิ ประกอบข้อความ เชิญเลย อ่าระหว่างนี้ดูภาพนี้ ไม่ตอนตากฝนสิตอนตากฝนน่ะ ไม่ภาพสัญลักษณ์ตากฝนวันเสาร์สิเฮ้ย ตากฝนวันเสาร์อ่ะที่ใส่ หมวกคลุมฝนน่ะ ไอ้นี่แจกอาหารเมื่อวาน อันนี้ไปกับภรรยานายกอ่าอ่าคุณคุณจ๋า อันนี้เรือ ไม่บนรถอ่ะที่ฝนตกอ่ะโคตรดราม่าเลย อันนี้มารอรับ อันนี้เรือ อันนี้คือเมื่อวันเสาร์ บนรถวันเสาร์อ่ะภาพนั้นชอบมากเลย นี่ไง อ่าเพราะว่าไหนๆพรรคประชาชนมาเดี๋ยวผมจะถามแรงๆว่าคุณเลือกเข้ามาเนี่ย อ่ะระหว่างนี้เชิญเลยฮะทั้งสามท่าน อ่ะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนเฮ้ยภาพเล่นต่อไปสิจอหนึ่งไง เออแล้วจอนี้ก็อีกภาพหนึ่ง
เออมันไม่ได้กระทบชาวบ้านแล้วตรงนี้วิ่งได้เร็วเลย
เข้ามาสิอ่าคุณเท้ง คุณไหมแล้วก็คุณต้น
เออมันไม่ได้กระทบชาวบ้านแล้วตรงนี้วิ่งได้เร็วเลย
โอ้โหอ่ะ